สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนเปิดค่าตัว บี จี ที่ต้องจ่ายคว้าตัวโจนาธานเข็มดีจับตานะฮะกระแสมาแรงอย่างมากโจนาธานเข็มดีประกาศหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรถูกยื่นข้อเสนอให้กับสโมสร บี จี ปทุมทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกภายใต้การนำทัพของมาโกโตะเทกุรุโมริคว้าตัวไปเสริมแกร่งทีมในฤดูกาลหน้าโดยมีรายงานนะครับว่าราชบุรี เอฟ ซี ได้เสนอโจนาธานเข็มดีให้กับทาง บี จี ปทุมด้วยมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทและตอนนี้ บี จี ปทุมกำลังอยู่ระหว่างพิจารณาตัดสินใจข้อเสนอดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้โจนาธานเข็มดีก็สร้างความฮือฮามาแล้วโดยการโพสต์ภาพเจ้าตัวที่กำลังสวมเสื้อสีน้ำเงินของ บี จี ปทุมอีกด้วยซึ่งทุกอย่างจะได้ข้อสรุปในเร็วๆนี้นะฮะ ด่วนงานเข้าเอกนิษฐ์เจมเจลีกญี่ปุ่นระหว่างอุราวะเรดพบกับเซโซโอซากะกลายเป็นข่าวที่ไม่สู้ดีแล้วนะฮะสำหรับเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยที่ก่อนหน้านี้กำลังมีชื่อกับทีมอุระเรดไดมอนด์อย่างต่อเนื่องแต่ล่าสุดเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาถูกถอดชื่อออกจากทีมในเกมที่อุระเรดไดมอนด์บุกเยือนถิ่นเซโซโอซาก้าที่สนามยาโดโกะซากุระสเตเดียมเย็นวันนี้จากการประกาศรายชื่อของทางเพอร์มาติอัสออกโมเอกนิษฐ์ไม่มีชื่อทั้งในชื่อตัวจริงและตัวสำรองฉะนั้นเป็นการส่งสัญญาณจากพอมาติอัสออกโมเอกนิษฐ์อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอีกครั้งในถิ่นไซตามะสเตเดียมซึ่งล่าสุดงานเข้านะฮะสื่อนอกตีข่าวว่าเอกนิษฐ์ปัญญาอำลาทีมหลังใกล้หมดสัญญายืมตัวกับอุระวะตอนนี้อุระกำลังเจรจากับนักเตะใหม่เพื่อมาแทนที่เอกนิษฐ์ปัญญาแล้วนะฮะโอ้เขาเรียกได้ว่างั้นก็ต้องกลับมาเล่นในศึกไทยลีกตามเดิมแล้วฮะเอกนิษฐ์ปัญญาของเรา โค้ชซิโก้สนับสนุนมาซาทาดะอิชิอิระยะยาววางรากฐานทีมชาติไทยของเรานะฮะ ให้เวลาเพื่อพัฒนาโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจพร้อม support มาซาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปัจจุบัน หวังอยากเห็นทำทีมยาวนานกว่าแปดปีเพื่อวางรากฐานลูกหนังไทยให้แข็งแกร่งแบบยั่งยืน ผมคิดว่าพวกเราทุกคนที่เป็นคนไทยทุกคนพร้อมนะครับพร้อม support อิชิอิผมอยากให้เขาทำงานอีกสักสี่ปีหรือแปดปีแบบยาวๆไปเลยโค้ชซิโก้กล่าวนะฮะ คุณสมบัติที่ดีที่สุดของไทยญี่ปุ่นเสนอกัปตันทีมคนใหม่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกครั้งแรก ก็ลงหลังจากการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสุดท้ายรอบสองทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาดะอิชิอิเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปอย่างสุดระทึก สามหนึ่ง แต่ผลการแข่งขันดังกล่าวไม่เพียงพอที่จะทำให้ทัพช้างศึกของมาซาทาดะอิชิอิผ่านเข้าสู่รอบสามคัดบอลโลกได้ขาดเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นล่าสุดทางแฟนบอลญี่ปุ่นจำนวนมากที่ได้ติดตามเชียร์และลุ้นทีมชาติไทยให้เข้ารอบในการแข่งขันฟุตบอลโลกในครั้งนี้มองว่าหลังจากนี้ทีมชาติไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นครั้งใหญ่โดยเฉพาะผู้เล่นซีเนียร์บางคนถึงเวลาที่จะต้องวางมือ ทางญี่ปุ่นได้ระบุข้อความถึงคนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นกัปตันทีมชาติไทยคนใหม่นั้นมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือสุภโชคสารชาติ โดย ญี่ปุ่นนะครับสื่อของญี่ปุ่นได้โพสต์ภาพสุภโชคสารชาติในขณะที่กำลังนั่งร้องไห้พร้อมกับเผยว่าเขาเป็นสมาชิกของทีมชาติไทยที่มีความสามารถมากที่สุดและมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดในฐานะกัปตันทีมรวมถึงความรับผิดชอบอีกด้วยนะฮะ โดยสำหรับสุภโชคสารชาตินะครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่ทีมชาติไทยรวมถึงคอนซาโดเลซัปโปโรทีมชั้นนำในศึกเจลีกญี่ปุ่นจะขาดไปไม่ได้เลย คนนี้แหละเหมาะสมมากที่จะเป็นแกนสำคัญแกนหลัก เป็นผู้นำทัพในการพาทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกครั้งแรกครั้งประวัติศาสตร์นี้นะฮะ สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่เนี่ยนะครับสุภโชคก็มีโอกาสที่จะได้เป็นกัปตันทีมชาติไทยนะครับในยุคใหม่หลังจากการวางมือของทางฝั่งชนะทิพย์สงกระสินธีราทรบุญมาทันนะครับแล้วก็ธีรศิลป์แดงดานะฮะ มาซาดะอิชิอิโพสต์ความในใจจะพยายามเต็มที่เพื่อพัฒนาฟุตบอลไทย มาซาดะอิชิอินะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราได้โพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลมีเดียระบุถึงความตั้งใจที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยได้โพสต์คลิปที่มาซาดะอิชิอิ เดินไปขอบคุณแฟนบอลหลังจบเกมที่ทีมทัพช้างศึกเอาชนะสิงคโปร์ไปสามประตูต่อหนึ่งแต่ไม่เพียงพอต่อการเข้ารอบต่อไปของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย จากโพสต์ของเพจอย่างเป็นทางการของทีมชาติไทยระบุว่าอิชิอิคุณคือความหวังของพวกเราเฮดโค้ชทีมชาติไทยเดินมาขอบคุณแฟนบอลที่เขียนข้อความบนแผ่นป้ายเพื่อให้กำลังใจเป็นภาษาญี่ปุ่น อย่างไรก็ดีนะฮะคลิปดังกล่าวได้มีแฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ลงบน ไอ จี Story พร้อมแท็กหากุนซือชาวญี่ปุ่นก่อนที่อิชิอิจะทำการรีโพสต์ดังกล่าวลงบน ไอ จี Story พร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อมีส่วนช่วยการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยต่อไปนะฮะ ด่วนพี่จีนโอนอีกแล้ว สมาคมฟุตบอลจีนนะครับได้ติดต่อไปหาเคียนฟิตจิมกองกลางของอาแจกทีมดังในลีกฮอลแลนด์เพื่อโอนสัญชาติให้มาเล่นกับทีมชาติจีนอย่างเป็นทางการ โดยเจ้าหนูในวัย ยี่สิบ ปีมีคุณแม่เป็นคนฮ่องกงส่วนคุณพ่อเป็นสุรินามปัจจุบันน้องติดทีมชาติฮอลแลนด์ชุดยู ยี่สิบ ปีโดยใครสามารถเลือกเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ ได้ถึงสี่ประเทศนะครับนั่นก็คือฮอลแลนด์จีนฮ่องกงและสุรินาม สนเล่นทีมชาติไทยตัวแทนธีราทรในอนาคตฮูโก้บุญสิงห์คำนะครับแบ็กซ้ายลีกสูงสุดของฝรั่งเศสสนเล่นให้กับทีมชาติไทยฮูโก้บุญสิงห์คำนักเตะลูกครึ่งไทยจากสโมสรน้องชุดใหญ่ในลีกเอิงฝรั่งเศสสนใจเล่นให้กับทีมชาติไทยหลังจากเอรอนกานิยาดาวรุ่งของโอลิมปิกลียงทีมเยาวชนยักษ์ใหญ่ของลีกเอิงฝรั่งเศสสร้างผลงานอย่างสุดทึ่งในการลงสนามให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทย บนเวทีเอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีนะครับการที่ฮูโก้บุญสิงห์คำจะกลายเป็นแข้งลูกครึ่งไทยคนล่าสุดนะครับจากลีกฝรั่งเศสที่สนใจจะเล่นกับทีมชาติไทยโดยฮูโก้บุญสิงห์คำปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรผ่านการติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดยู สิบหก ปี ยู สิบเจ็ด ปีมาแล้วโดยฮูโก้บุญสิงห์คำมีคุณพ่อเป็นลูกครึ่งไทยลาวโดยมีเชื้อสายไทยจากคุณแม่เป็นคนอุดรธานีซึ่งคุณแม่เป็นคนลูกครึ่งฝรั่งเศสอีกด้วยตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่มาซาอิชิต้องคิดหนักไม่น้อยนะครับซึ่งยังขาดอยู่เนื่องจากธีราทรบุญมาทันออกมาคอนเฟิร์มว่าจะหลีกทางกับรุ่นน้องในนามทีมชาติหากทีมชาติไทยได้ฮูโก้บุญสิงห์คำเข้าสู่ทีมทัพช้างศึกจะแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะก็จะทำอะไรก็รีบตัดสินใจเลยนะฮะต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆและคัดสรรให้ได้เยอะๆนะฮะจะได้มีเวลาทดสอบฝีเท้ากันนะครับในส่วนอีกคนหนึ่งก็คือไมคอนคาโดโซนะฮะก็รีบๆทำนะครับจะได้ มีโอกาสได้ใช้นักเตะโอนสัญชาตินะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับ